เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวทีไรนะคะ ก็มักจะมีอากาศหนาวมาพร้อมกับฝุ่นละอองนะคะ นั่นก็คือ PM2.5 นะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เพื่อนๆควรจะต้องมีแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ เพื่อตรวจวัดสภาพมวลอากาศว่าวันนี้สภาพอากาศดีไหม เหมาะสำหรับที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หรือเปล่านะคะ มิฉะนั้นนะคะ หากเราไม่เช็คสภาพอากาศก่อนที่จะไปออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะภูมิแพ้เกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับดัชนีมวลอากาศว่าเขาดูกันอย่างไรนะคะ และ ดัชนีมวลอากาศ อยู่ในค่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่เราสามารถจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไปออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานกลางแจ้งนะคะ หรือว่าไปวิ่งไปเดินตามสนามหญ้านอกบ้านนะคะ ค่ะ อยากรู้หรือยังคะ อยากรู้แล้วไปพบกันต่อกันค่ะ ค่ะเกณฑ์ของดัชนีมวลอากาศนะคะ โดยกรมควบคุมมลพิษของประเทศไทยนะคะ ก็ได้ระบุอากาศไว้เป็นระดับเป็นสีนะคะ หากว่ามวลอากาศที่ท่านดูในมือถือนะคะ อยู่ในค่าที่เป็น 26-50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เขาก็จะมีโชว์ขึ้นมาเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อทำให้เราดูง่ายมากขึ้นนะคะ ก็สีเขียวเนาะก็บ่งบอกว่าถึงความสดชื่นนะคะ นั่นก็หมายถึงว่า มวลอากาศนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะ ไม่ว่าจะไปเดินไปวิ่งอะไรเป็นต้นนะคะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าดัชนีมวลอากาศนะคะ เริ่มที่จะเป็นสีเหลืองนะคะ ไอคอนที่เป็นรูปคนก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยยิ้มเหมือนเท่าสีเขียวใช่ไหมคะ นั่นก็หมายถึงว่าบุคคลที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีโรค เกี่ยวกับระบบภูมิแพ้นะคะ เด็กผู้สูงวัย ผู้หญิงท้องนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังหากท่านจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ค่าฝุ่นอากาศที่เป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 51 ถึง 100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่พอมวลอากาศไม่ค่อยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นดัชนีเป็นสีส้มนะคะ นั่นก็คือจะมีค่าฝุ่นอยู่ที่ประมาณ 101 ถึง 200 ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นสีส้มแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะมีผลกระทบต่อทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงดังที่เราได้แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ หรือไม่ใช่บุคคลกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าระคายเคืองจมูก แสบจมูก แสบตาเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ และถ้ามากกว่านั้นนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ก็จะพบว่าดัชนีมวลอากาศนะคะ ก็จะมากกว่า 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ อันนี้คือว่าทุกคนนะคะ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกอย่างนะคะ ค่ะ คำว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในที่นี้นะคะ ท่านอยู่บ้าน ท่านอยู่ในชายคาของบ้านนะคะ อันนี้ ก็ควรจะ ไม่ควรจะเปิดประตูหน้าต่างมากนะคะ เพราะว่าการที่เราเปิดประตูหน้าต่าง คิดว่าจะทำให้ลมระบายได้ดีนะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ หากว่าดัชนีมวลอากาศในวันนั้นเป็นสีส้มสีแดงนะคะ ท่านก็ควรจะต้องปิดประตูปิดหน้าต่างนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นจากข้างนอกเข้ามาในบ้านของเรานั่นเองนะคะ และมากกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นระดับสีม่วงนะคะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ อยู่ในอันดับ 1 ใน 10 ของโลกเลยนะคะ ที่ว่ามีดัชนีมวลอากาศที่เป็นพิษสูงอันดับต้นๆเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็ควรจะต้องเช็คสภาพมวลอากาศกันทุกครั้งนะคะ เวลาที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ เพื่อตัวท่านเอง เพื่อสุขภาพของท่านเอง และคนที่คุณรักนะคะ ค่ะ สงสัยเรื่องยาและการดูแลสุขภาพนะคะ ท่านสามารถเดินเข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชในร้านได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีค่ะ